เดี๋ยวค่ะทีละคนค่ะ
เอาครับผมเอา
เดี๋ยวค่ะให้พี่น้ำใจได้สามรอบก่อน
เอา เอา
หนึ่งรอบแล้ว
เอา เอานี่ เอานี่
เองลูก เบาๆลูกเบาๆอุ้ยรู้จักก้าวขาขึ้นบันไดด้วย อย่าขึ้นไปบนบ้านนะลูกเดี๋ยวลงไม่ได้
อันนี้คือห้องนั่งเล่น
คุณพี่คุณพี่น้ำใจขึ้นไปบันไดเลยรอรับพวงมาลัยจากน้องดาวเลยเอา
อ๋อนี่
เราเดินไป ลุงไป คนลุง
โอ้โห พ่อทองมาแล้วโอ้โห พ่อทองมาแล้วพอแล้ว โอ้โห อ่ะพ่อทองก็ทำได้ครับ
ได้ไหมลูกโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เราก็เดินมาทางมาถึงแล้วนะคะ เราเดินทางมาถึงแล้ว
อาดกี่บัตรหลังไงเดี๋ยว อันเรือหาดมั้งไม่ใช่วังนะ ฮะ วังมั้ง
โอ้บ้านดู บ้านคุณพี่คุณน้ำใจนะคะสุดยอดมากเดี๋ยวเราไปรับน้องดาวกัน
ฮะ
เออแม่รถเขาจีแซง
ก็ได้บอก
สวัสดีค่ะหนูขออนุญาตถ่ายคลิปนะ
ค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่บ้านนะมันเป็นคฤหาสน์ <laughs> มันไม่ใช่บ้านนะ
เออเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะค่ะ บ้านค่ะ
บ้านสวน
เรียกบ้านจะว่าจะทำให้เป็นบ้านสวน
ค่ะบ้านสวน
โอ้ เดี๋ยวหนูพับ
บ้านอีกหลังอยู่ในเมืองอันนี้อยู่เส้นรอบเมือง
อ๋อ
เส้นรอบเมือง
มีบ้านอีกหลังอยู่ในเมืองวะสั้น
อาดาว
โอ้ย เดี๋ยวเราพาเข้าไปอยู่นี่กัน
เดี๋ยวของฝากอยู่อีกหนึ่งคันรถ
โอ้โห
โทรเรียกมาแล้วยังไม่มา
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ช้างช้างมาจากสุรินทร์ค่ะ มาจากท่าตูมค่ะบ้านตะกลางค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะเจียง
ปันปันเลยขับรถไปนู่นเลยไหมลูก ไปนู่นเลยเผื่อเขาจะได้ขับมาจอดตรงนี้ได้
โอ้ดูนะคะ
ไม่มีรถวิ่งอยู่ เราเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเอาน้องดาวมา
ค่ะได้
เราจะได้เข้าข้างในได้จะได้เข้าข้างในได้
นี่สร้างเพิ่นมาแต่ไสล่ะนี่สร้างเพิ่นมาแต่ไส
นู่นของเรายาวไปนู่นติดถนน
โอ้โห
ข้างหลังเป็น สวนกล้วยค่ะก็เนี่ยให้ตัดกล้วยอะไรไว้ให้อยู่
อ๋อข้างหลังนี้เป็นสวนกล้วยที่
ทั้งหมดสี่ไร่ค่ะยาวตั้งแต่ติดถนนไปถึงหลังหลังข้างหลังติดติดน้ำ
หมดเลยทั้งนี้ โอ้โห
ก็เลยเรียกว่าบ้านสวนเพราะมันเป็นสวนอยู่ น่ารักมากตัวเล็กนี่แหละตัวอ้วนนี่แหละตัวอ้วนนี่แหละ
ได้แต่งชุดด้วยไหมหรือว่ายังไง
ฮะ
แต่งชุดด้วยเหรอ
ไม่ต้องหรอกเหนื่อยเปล่าๆเอาแค่นี้แหละแค่แค่
อยากให้สร้างเขาไปเหยียบ
แค่แค่น้องได้ลงมาก็โอเคแล้วเนาะ
<laughs> พุ่นน่ะพ่อท่อง ที่เพิ่นพุ่นน่ะตั้งแต่ถนนพุ่นน่ะ
แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นนี่
เต้
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นยาว
ฝั่งนู้นอ๋อ
ตอนนี้เพิ่นอยากได้ของเขาอยู่เขาบ่ให้
มา
โอ้เพิ่นอยากได้ของเขาอยู่กับไป
เขายังไม่ขายให้
อืม
อยู่ท่าตูมบ่
ใช่ค่ะปันปันค่ะ
ค่ะอยู่
อยู่ท่าตูม
ท่าตูมค่ะ
ท่าตูมแถวบ้านอาจารย์สำรวย บ้านอาจารย์สำรวยบ่
หนูบ่ฮู้จักค่ะ
โอ้ท่าเป็นบันไดลงพร้อม อาเจียง
เราก็ลืมเนาะร่มเราก็มีอยู่ในรถ
ไม่เป็นไรค่ะนี่หนูได้อยู่
เอาถือเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาร่ม
หนูถ่ายคลิป อ๋อขอบคุณค่ะ อุ้ยโทษโทษ วันมาถึงคฤหาสน์แล้วลงมา เดี๋ยวตอนนี้แก
ชื่ออ้วน
ชื่อดาวมงคลค่ะ
ที่อยู่ข้างหน้ารถนั่นแหละ
ค่ะแต่ว่าหังมักเอิญอ้วนเพราะว่าเพิ่นตัวอ้วน
ปิดประตูในโลกรถจะออก
มาลูกน้อยคอยลงมาลูก เบาเบาเบาค่อยๆลงลูกเบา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  เบาลูกเบาเบาเบา เออไปเข้าไปพุ่นเลยเท้า
อ้วน
รถเพิ่น
อ้วน
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนอีหลีตะล่ะ นะ
อ้วนมาก
อ้วนอีหลีตะล่ะ
อ้วนอีหลีว่าซ่าน
ไปเก็บอัน
เดี๋ยวข่อยจะไปต้อนรับเอง
ครับผมยังยังยังรถอีกจะน้อยก็ได้เพราะว่ามันเกะกะทางมันแคบอยู่ตอนนี้เพราะว่ามันกั้นจริงกันอยู่
มูเจ้ามาแต่สาย อันข่อยเป็นเจ้าของบ้านข่อยมาต้อนรับ มูเจ้ามาแต่สาย
แต่ว่าผมได้
เอาค่อยๆเป็นเจ้าของบ้านเนาะ ฮะ สี่ปีค่ะ
สี่ขวบ
สวัสดีค่ะ อาช้างมาจากไหน
มาจากสุรินทร์ครับ
เอาพอดีฉันเป็นเจ้าของบ้านด้วย หลังใหญ่โพดโพ
เดี๋ยวเดี๋ยว เรามีบุญวาสนาแล้ว
โอ้ โอ้โหหลังใหญ่ อ่าพี่พี่ท่านบอกว่านะพ่อเลิน บอกว่าหลังนี้เป็นบ้านสวน มีหลังหนึ่งอยู่ในเมือง
อะไรบ้าง
เนี่ยจะทำเป็นบ้านสวน
บ้านผมไม่เข้าใจบ้าน
นั่นป่ากล้วยเพิ่นกับแมนของเพิ่นน่ะ นี่ทางหมองนี้กับแมนของเพิ่น
บ้านบ้านบ้านสวนนี่คือบ้านพักบอกครับ โอ้
มาอยู่แบบมันลมลื่นมันบ่แออัดน่ะ
ข้าราชการบอกอ๋อประเทศการ โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่ง
สวัสดีครับ อันมาจะใส่เนาะเจ้าของบ้านยินดีต้อนรับค่ะ
ทำยังไงล่ะเอ้า นั่นบอกเสื้อขาวนั่นบอกเจ้าของบ้าน
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ยสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
โอ้ยเนาะ คฤหาสน์อีหลีเดอร์
สวัสดีครับตัวเบิ่งคุณของเฮายังไม่ได้พอ
พุ่น พุ่นพุ่นมองพุ่นกับที่เพิ่นนั่นมองสวนป่ากล้วย
พอพด
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ้านหมองเพิ่นพักเรียนซื่อได้นี่
เฮ้ย
สวน ที่
อันนี้บ้านสวนบ้านพักเรียนเพิ่นซื่อ
บ้านพักเรียนซื้อ
ในเมืองอีกหลังหนึ่ง
บ้านพักเรียนซื่อว่าซั่น
ใช่ใช่ล่ะ โอ้ อันนี้นี่ตัวเจ้าของเจ้าของบนมัน
ค่ะพูดละค่ะที่นั่งพูดละตั้งแต่ทางดำพุ่นค่ะ
อันนั้น
เอา
ทำมีหลายก็ยืมไปจำนำแน่ได้บ่
แน่พัดว่าจังสั้นอีกละ
ยืมยืมไปจำนำพอสิได้ นี่ได้บ่ขอยืมใจเย็นๆครับผม อ้าว
พี่ให้ให้พ่อทองกับน้องดาวเล่นน้ำก่อนได้ไหมมันร้อน
ได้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 ค่ะ
เดี๋ยวค่อยพ่นพ่นน้ำแล้วค่อยเก็บขึ้นบนบ้าน
ได้ค่ะนะ น้ำขอความใครนะ
ไหนใส่น้ำอยู่ไหนหมดไปเก็บแก้วก็ได้ ไม่น้ำอยู่ตรงไหนเนี่ยเก็บแก้วก็ได้
โอ้ น้องดาวใส่ยางหยิบใส่ยางเองเลย
ยิบเองเลย กระเล่นไอ้ได้ดอกฟ้าจิ๋วมานี่
ค่ะหิวน้ำ แล่นจากปาติวมานี่แหละค่ะกับพ่อไก่เป็นไดดอก
แต่ว่าอากาศมันร้อน
เอา
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
เอาที่นี่เอาเดินหน้าพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำมะพร้าวให้น้องก่อน
ครับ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 
ไปทำไว้ไปทำไว้
โอ้ยมีการกางห่มไปให้ดาวอีกย่านดาวอ่อนโอ้ย
ยกไป
อ่าน้ำมะพร้าวเย็น
เออยกไป
ครับพ่อต้อง
เอาเอาให้
ไปไป
เอา
จอยถือจอย
One two two
จะลงทุนขนาดนั้นเหรอ
one two
<laughs> เปียกหมดแล้ว
เอาน้ำมันให้ก่อนเลยใช่ไหมลูก
น้องดาวกินน้ำมะพร้าวชื่นใจ
เอาเอาให้ทอง เอาให้พ่อทองด้วยน้ำมะพร้าว เอาน้ำก่อนเนาะได้ได้ มีน้ำอ้อยในรถน้ำอ้อย
โอ้โห
จบไปจบไป
แต่ว่าขนของลงมากองเลยเคนขนของลงมากองตรงนี้เพราะว่ามันต้องลงจากรถอยู่แล้ว เต็มรถเลย
One two จบไป
เดี๋ยวไปดูของฝากกัน
ค่ะ
น้องแนนไปดูของฝากกัน
ของฝาก เอาเปิดรถเลยค่ะ
โอ้ยเต็มรถพันมา โอ้โห ถังหญ้า ดาวได้กินหญ้ากินนาลีแล้ว มีหญ้ามาฝากด้วย
ในรถ
โอ้ยเต็มรถอาญาพนะ
เต็มรถเลย
จะทำยังไงคะน้องดาวรดน้ำให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็แค่เดินเข้าไป
อ๋อ เดินเข้าไปเหยียบ
เหยียบเนี่ยเดินนี่เลาะๆแถวๆนี้แค่นี้แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ กล้วยอันนี้ล้างแล้วเอากล้วยให้น้องกิน กล้วยแตงโม
ค่ะ
อันนี้อันนี้ฝากคนด้วยฝากทางด้วย
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
มีของเยอะมากกล้วย
ครับ พ่อตะกมาลูกใครก็อยากเล่นน้ำย้อนยัง
<laughs>
ดาวดาวเห็นของฝากแล้วไม่อยากเล่นน้ำแล้วนะคะตอนนี้
ถอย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  อย่าไป
ถูกใจดาวจริงๆเลยค่ะของฝากนะคะ ทั้งดาวทั้งพี่ทองเลยค่ะ
ตายตาย
ดาว วางรถมีที่บ้างไหมดาว
ออกไป คนดู
เอาลงมาหมดหรือยัง
ดู
น้ำอ้อยน้ำอ้อยเยอะเลยน้องดาว
มาแต่เจ๊กสิบล้อเจ้าจะเล่นออกมาบัด
ฮะ
สิบล้อแต่เจ๊กจะวิ่งออก
โอ้วิ่งซื้อแต่เช้าเลยนะเนี่ยของยังอยู่ในนู้นที่ก็มีเนี่ย
โอ้ย
ถอยถอยถอยลูกถอย
ดูของฝากนะคะยังไม่ได้ครึ่งนะคะนี่
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งในบ้านโอ้ย
เออดูสายยางเก่งเลย
เคนเคนขยับไปฝั่งนู้นหน่อยสิเพราะมันจะเปียก เอาเอาน้ำอ้อยไม่ไม่ไม่นี่สิ
เดี๋ยวไปกินที่บ้านพอดีแหละ
ตัวย่า ย่า แม่กำลังขึ้นรถ คอยใส่รถอันไหนเอ่ย
ขึ้นสิบล้อขึ้นสิบล้อค่ะ
สิบล้อคันนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้ถอยรถถอยรถ
ค่ะ
อ่า
เข้าไปยึดกันแล้วก็โยนขึ้นโยนขึ้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจ็บขึ้น
เดี๋ยวก็เก็บขึ้นครับ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำอ้อยให้ให้ให้น้องดาวด้วยไหม
ได้ครับ
แตงโมด้วย แตงโมด้วยเอาใส่กะละมังอ่ะกะละมังเขียวอยู่ไหนอ่ะนั่นแหละในกะละมังเขียวนั่นแหละแตงโม
เอากินน้ำกันพอท้องกับน้องดาวนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอยู่กับป้าร้านไปเอามาสิไปเอามาสิไปเอาไปปาไหมนู่นล่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆได้กินแตงโมแล้ว
อยากป้อนเองไหมอยากป้อนไหมอ่ะ เอาเอา
มาเลยครับ
ไปไปหยิบกับตามรถเลย
ซ่อมแล้วค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวให้ให้ให้
ครับป้อนป้อนเดี๋ยวให้ ป้อนครับเร็ว
เอา
เฮ้ย ครับป้อนป้อนเดือน
ขอบคุณครับพี่ทองขอบคุณครับให้ลูก
โอ้น้องดาวยำอย่างเดียวน้องดาว
แย่งน้องแล้ว
รถนะครับรถนะครับ
ของทองลอยรถ
แน่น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 ลูกรถลูก ถอยมาครับผมถอยมาครับ
เอามาพี่ลูก
ซ้อนหนึ่งนะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวไว้ไปกินตามทางก็ได้ไว้กินที่บ้านก็ได้ครับ
เอาเอาสับปะรดเอาสับปะรดด้วยไหม
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินบนรถก็ได้เดี๋ยวก่อนกลับก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อน
ไว้ก่อนแล้วคะ เอามันร้อนใช่ไหม
งานยังไม่ทำเลยกินแล้ว
จะได้มีของกิน
งานไม่ทำอะไรกินแล้ว
เอาไหมเอาใส่ก่อนใส่รถไว้ก่อนเอาใส่รถก่อน
โอ้แม่เขารัก อันนี้แค่แค่น้ำย่อยนะนี่ อันนี้แค่น้ำย่อยนะนี่
อ้วนเอ้ย วาสนาเจ้าคือดีแท้
เดี๋ยวทีหลังผมจะมาเอาดาวมาอยู่ที่นอนนอนบ้านสวนนี่เลย
เออเดี๋ยวรอบหน้าจะเอาน้องดาวตอนขึ้นบ้านใหม่จะเอาน้องดาวมานอนที่บ้านสวนเลย
ได้ไหมพี่น้ำใจ
ค่ะขึ้นนอนสั้นบนเลย
โอ้ยตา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 ยหนูหนูนี่นี่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะนะ
ฮะ พี่น้ำใจ
มานี่ลูกมานะ
<laughs>
เดี๋ยวจะดาวมานอนนี่แหละ ไปกินได้ที่ถึงไง
ไม่ อ๋อเขาเขาไม่เอาเขาจะเอาอันหอมหอมเอาไปไปให้เขาให้เขาโอ้ยนี่กล้วยกล้วยสวนเลยนะเนี่ยหวานหวานเนี่ย
กินเยอะแล้ว
กินเยอะแล้วโอเค
เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนเนาะลูก จะได้กล้วย
อ่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะให้แม่ถ่ายไป
ใส่ถังแล้วก็ไปวางหน้าบ้านเลยครับ
โอ้หล่นแล้วลูก
ไป เดี๋ยวค่อยวันไหนจะยกน้ำไปไปบนบ้าน
เอาเดี๋ยวช่วยยกน้ำ ช่วยยก
ไปเช็คเอาหญ้าลงนะ
ไปอีกช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ทองครับ
เนี่ย
จะนี้ใช่ไหม
ไปแล้ว ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ หนูว่าฝนจะตกอีกแล้ววันนี้
นี่มาปีครับ
อุ้ยเหล็กแม่พอไปตาไปเฮ็ดอันโดมพอดีแต่ละ เหล็กเหล็กมีแต่เส้นใหญ่ๆเลย
ไหนทำยังไง จะให้ดาวไปแขวนหรือว่าไง
เขาขึ้นได้ไหม ใช่เขาขึ้นได้ไหมตรงนั้นนั่นก็ตามมา
ก็พอขึ้นได้ค่ะนี่ไม่มีอะไรนี่ตรงนี้
ขึ้นได้ใช่ไหมถ้าขึ้นได้ก็พามาได้ไหม
ค่ะ แล้วอยากให้ขึ้นมาเหยียบนะพ่อ
ได้ครับได้
ใช่
เอา เอาตามที่เราจะให้ช้างขึ้นแบบไหนทำยังไง
ขึ้นได้ไหมมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยขึ้นขึ้นมาอยู่ตรง
เนี่ยขึ้นเหยียบบนพื้นนี่แหละ
อ่าพวงมาลัยล่ะพวงมาลัยจะให้น้องดาวจับไปให้พี่หรือว่ายังไง
กลางกลาง
โอ้ย
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไปไว้ใส่
แล้วเราจะคล้อง
ไว้ตรงไหนครับ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เอามาไว้ตรงกลางบ้านนี้เลยก็ได้ค่ะขึ้นไม่ได้
เพิ่นอยากให้ขึ้น
เอา
ท้องที่กินได้บ่ล่ะ
ได้ไหม
ไม่ใช่ติดท้องถอย
ไม่
ถ้าทองไม่ได้ก็ได้แต่ดาวก็ได้ให้ให้ได้
ตอนนี้เราเตรียม
อันนี้จะเป็นสวนกลางบ้านเลยอันนี้ตรงตรงนี้ใช่อันนี้โคตร
ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
สวนสวนกลางบ้าน
ตรงนี้แต่ อันนี้เอาลง มาไว้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว ไปกัน เดี๋ยวจะไปดูว่าสวนกลางบ้านอ๋อ
ได้ไหมเอ่ย
จะปลูกต้นไม้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกทั้งหมดค่ะเพราะตรงนี้ก็จะเป็นเพราะกระจกเปิดปิดได้ก็จะมีมีเขาเรียกว่าสวนกลางบ้าน
ทิ้งรถทำไมไม่ถอย อ๋อ แม่งแม่ง
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือ
ทำไปใส่
เป็นกระจกล้อมเลยอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อยู่ข้างใน
ไป
อันนี้ก็คือในตัวบ้านค่ะ
อ๋ออืม
ชั้นบนชั้นสอง
ค่ะ
มี
พี่จะให้พี่น้ำใจจะให้ดาวจับดอกไม้ไปพี่หรือว่ายังไง
อ่าค่ะ น้องดัก
ได้ถามพ่อทองใช่ไหม โอเคพี่ไปรอรับอยู่ตรงนู้นเลยเดี๋ยวให้ดาวจับไปให้เนาะ
ดาวยางก่อน
ให้ดาวเดินก่อนเนาะพี่ไปรับอยู่ตรงบันไดก่อนก็ได้นั่งนั่งรอรับก่อนเลย
เขาก็มันจะ
เดี๋ยว
ยืนรอก็ได้ไหม
<laughs>
เอา
มา
พี่พี่นั่งรอตรงบันไดเลย
มา
ลุง ลุง
มานะครับค่อยๆเดินนะครับ
ไป
โอ้บ้านใหญ่หลังใหญ่หลังโตมากบ้านเราลูกบ้านเราค่อยๆเดิน บ้านเราเองลูก
ดึงเดินมาเดี๋ยวก็ต้อง
เบาๆลูกเบาๆอุ้ยรู้จักก้าวขาขึ้นบันไดด้วย อย่าขึ้นไปบนบ้านนะลูกเดี๋ยวลงไม่ได้
อ่า
อันนี้คือห้องนั่งเล่น
อ่าคุณพี่คุณพี่น้ำใจขึ้นไปบันไดเลยรอรับพวงมาลัยจากน้องดาวเลยเอ้า
อ๋อนี่ห้อง
มาเราเดินไป ลุงมา
มามาแล้วฮะ
คนลุง
เออ
เออ
มามา
ค่ะขอบใจมากัลูก
คร บ
มาเดินไปรออยู่ตรงนู้นพ่อ
รอตรงนี้เดี๋ยว
ใช่
พ่อต้องทำ
พ่อต้องคำมาได้ไหมครับ
ไปดูพ่อต้องทำเดินบ้านได้ไหม
มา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 
พ่อนางกล้าไหม
ลุงมา
เดี๋ยวเราไปดูข้างบน
ได้ไหมครับ
ได้เว้ยสบาย
โอ้ทำได้เลยสบายสบาย
เดิน
พ่อทองสบายลูกสบายสบาย
ทำได้พ่อทองทำได้อยู่แล้ว
เดิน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 ไป เดินไปมาเดิน
เออ
มามา
มาแล้วพ่อทองมาแล้วโอ้โห
พ่อทองทำได้ไหม
มามาเดินไปจับไปใกล้เลย
เออ
ได้ไหมลูก
พ่อทองมาแล้วพอแล้ว
ตัว
โอ้โห
ส่งไปส่งไป
อ่ะพ่อทองก็ทำได้ครับ
ดูส่งไป
ได้ไหมลูกโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับช่วยด้วยครับ
โอ้
ให้น้องดาวกับพ่อทองพ่นน้ำขึ้นข้างบน
ได้ค่ะน้ำน้ำอยู่นี่เดี๋ยวพ่นลงดินตรงนั้นด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันดับแรกให้พี่นั่งน้ำใจนั่งก่อนเนาะเดี๋ยวให้น้ำพ่นน้ำก่อนมานี่ลูก
มา
พี่พี่นั่งก่อน
ค่ะได้ได้ได้
มามาเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวมาพี่ทองมาลบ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  ต้องไปซื้อเพิ่นก็นี่แล้วซื้อน้ำใจเนาะ เอา เอา
พี่ตรงนี้ทำไมพี่จะให้น้องดาวมา
ค่ะ ตรงนู้นด้วยค่ะเพราะมันเป็นดิน
ได้ได้เดี๋ยวเขาจะพ่นไปเลย
ครับครับพี่น้ำใจนั่งลงครับ แน่
เอาอีกครั้ง
คนในบ้าน
โอ้โห
เอาไปเอา
โอ้เอา
นั่นเป่าเหมือนน้องดาวนะพ่อทอง
เอาเอาสวยเอา
ย่า
เล่นจ้ากระดาวเลย
เอ
แล้วพ่นพ่นใส่ดินตรงนั้นด้วยได้ไหมคะ
๊ ได้ค่ะ
ตามมา
ตรงนี้จะเป็นสวนกลางบ้านนะคะ กระจกล้อมรอบ โอ้ สวยงามมากพ่อทอง
เล่นไหมคะ
ตามถึง
มาลูกมา
สูงเป่าสูงสูง
เอ้ย
ตามถึง
คำคูณคำคูณค่ะ
ตามอีกตาม
อยู่เย็นเป็นสุข
ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาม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 เป่าสูงสูงสูงเอา
เป่ามาหาแม่พี่พ่อทอง
เอา
เออ นั่นละ
เกณฑ์เกณฑ์แล้วเออเขาไปรับกันมาหรือยัง
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไม่โทรหาหญิงหญิงเลยปันกันบอกแล้ว งั้นเดี๋ยวใครอยู่ขอรอดท้องช้างได้ไหม
ได้เลยค่ะ ได้เลย
กินเยอะแล้วนะคะกินแล้ว
เดี๋ยวไปลอดหน้าบ้านเราก็ได้ค่ะ ตรงนั้น
ไม่เอา
มันแฉะค่ะ
มามามา
ตรงนั้นมันร้อนไหม
ที่ไหน เอฟ ซี ท่านผู้ชมมีการมีการตังก็ไม่ชัง
หัวร้อน
<laughs>
มา
จริงๆเลย
กลัวน้องดาวร้อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะเพราะเขาไปกำลังไปรับคนงานอยู่เขาอยากมาลอดท้องช้าง
มามาเบน
ได้ค่ะได้ได้
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
มา
ฮะ
มามา
กินอันเจ้าไปเอาหยาบนรถมากินแท็กซี่หามาเร็ว
น้องแนนเอายาบนรถมาให้กิน
มามาโอ้ย
มาแท็กซี่หามา
ไม่เอาใช่ไหม
เอา
แอบไปที่นู่นกินกล้วยเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
สงสัยอยากจะกินหญ้า
เดี๋ยวกินย่างครับเดี๋ยว
น้องปันน้องปันขนมปังที่มันเป็นขนมปังเนยสดกับที่เป็นเป็นก้อนๆแบบเนี้ย ไปไปหยิบมามันจะมาให้น้องให้ให้น้องดาว ที่มันจะเป็นชิฟฟ่อนเป็นก้อนกลมๆอ่ะ
ลงนี้ก็ได้ฝั่งลงข้างพี่เข็ม
มามานี่มา
อยากให้งานถ่ายรูป
มานี่
ค่ะได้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 
โอ้ได้
กลัวอะไร
อ่าน้องแนทลูก
ได้ซื้อ
อ่า
อ่า
กับข้าวเราไม่ได้เลี้ยงข้าวแต่เราซื้อกับข้าวฝากกลับบ้านด้วยนะคะ
มาถือโทรศัพท์ให้คุณพี่เขาหน่อยลูก
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ทั้งสองทีมเลย
ข้าไปกินกลางทาง
ใช่
ห้ามไปกินกลางทางต้องไปกินที่บ้านของฝากกลับบ้าน
ต้องไปกินที่บ้านใช่ใช่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะปลาเผาปลาเผาชุดหนึ่งก็จะเป็นเมี่ยงบานนะคะแล้วก็ไก่ข้าวเหนียว
ค่ะค่ะ
บอ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
กว่าทีหลังถ้าอยากให้กิน
แล้วก็แจ่วเออ
กินกว่านี้ก็ต้องให้ดาวมานอนอยู่นี่เลย
โอ้ยที่ผูกหลายเด้อผุ่นวู
โอ้ยขึ้นล้าน
ตรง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 
นู่นไปลุยสวนกล้วยเลย
นั่น
ตรงนี้ก็มีเหรอ
นู่นน่ะ
นู่นสวนกล้วยแม่นเมิดพุ่น
อ้าว
เดี๋ยวเออต้นกล้วยเขาตัดไม่ให้อยู่นะคะต้นกล้วยแต่กล้วยของเรามันยังดี
เดี๋ยวนะ
เอาอย่างนี้คุณพี่น้ำใจนั่งงาช้างถ่ายรูปไปทีลึกเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายรูปให้
อ๋อค่ะได้ได้ได้
ครับผม แต่ว่านั่งงาดาวไม่ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ
ไม่รู้จะรอถึงหรือเปล่านะดาวเอ๋ยึ
ถ งถึงถึงครับถึง
เราก็ไม่ค่อยสบาย
ทางนี้ก็ย้อนบนย้อนแสงไหมครับ ดูดูดู
นั่ง
หันหน้าเข้าบ้าน
หันหน้าเข้าบ้านดีกว่าเนาะ
ได้นะได้มามาพี่ทองมาปั๊บปั๊บ
เอาไหมมันจะได้เห็นบ้านด้วยไงก็ได้ประมาณนี้ได้ไหม
อ๋อถ้าอย่างนี้เห็นบ้านโอ้ได้ได้ได้ถ้าอย่างนี้มาอย่างนี้
มันต้องมันต้องถ่ายทางนู้นนะคะ
ไม่ได้บอกเราได้สิบอก
ได้ไหม
เดี๋ยวคอยจิเบิ้งให้ว่าย้อนแสงบอ
ให้น้องเขาที่น้ำใจ
เบิ่งก่อนย้อน
ไม่ย้อนนะไม่ย้อนไม่ย้อนหรอก
ไม่ยอมทำไมไม่ได้เยอะ
เอา
ได้อยู่
ระวังระวังตะปูเยอะ
เออจะหอมไปใส่แต่ กินคนงาดอกป้า
อันนี้ ให้คนละชุดให้ให้ให้พ่อทองกับกับน้องดาวคนละชุดเอาป้อนขนมก่อนแล้วค่อยนั่งก็ได้เนาะ ให้เขากินอิ่มก่อน
ต้องให้ช้างกินก่อน
กลัวแต่เขากลัวแต่เขาไม่อิ่ม
เขากินไม่ได้
เอาปั๊บ
คนคนคนยังกินไม่ได้ค่ะต้องให้ช้างอิ่มก่อน
โอ้
เดี๋ยวของคนมีมีฝากอยู่ค่ะของคนเยอะเลยของคนเยอะเลย
โอ้โหพี่ผัก ดาวไปยังพอต้องวิ
อ่ะหนู
หน้ารถ
อ่ะใครก็ได้ช่วยช่วยช่วยอีกชุดหนึ่ง
เออตรงนี้มันกินไม่อร่อยลูก
ไม่ได้แย่งแม่เลย
อ่ะไม่ค่ะ
ได้กี่นาทีแล้ว
ครับ
Happy birthday ย้อนหลังนะลูกวันนี้ค่ะ
ถ่ายคลิปมา
Happy
ได้กี่นาที
Happy birthday
birthday ค่ะ Happy birthday วันนี้ Happy birthday พระอาจารย์ด้วยอ่ะ
Happy birthday ลูก กระสร้าง
โอ้ยเอาทีละสองเลย
กระสร้าง
โอ้อันนั้นอันนั้นให้ให้ให้ตัวใหญ่ด้วยให้ตัวใหญ่ด้วย
ให้ตัวใหญ่ให้พ่อทองด้วยคนคนละแบบพ่อทอง
พี่ทองกินไหมพี่ทอง ทอง
พี่ต้องหูกินบอ
พี่ทองจะกินไหมขนมปังพี่ทอง
แม่ พี่ทองกินไหม
กินได้ไหม
ลองดูครับลองดู
เดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บเก็บทอง กลัวน้องดาวแย่งหญ้าดูหอมไว้โอ้พี่ทอง
เอาเขาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาครับไม่กินครับ
อันนั้นไม่กินไม่กิน
เก็บทองเก็บ
เนาะไม่ไม่พ่อทองลองลองให้พ่อทอง
ลองให้พ่อทองสิ
เก็บเก็บเก็บ
ลุกแล้ว
เอาเดี๋ยวปะ ปะก็แน่ ครับเอาตามมือลุง ครับมันเหมือนเหมือนซ้อนมอไซค์นะข้างเดียวนั่งอยู่บนงานเลย
ร่มเราบอกกัน ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาเดี๋ยวเขาตาม นั่งไม่ต้องขยับเล็กนั่งให้แบบให้ให้ให้สบายสบาย
ทำทำทำตัวสบายพี่พี่น้ำ
โอเค
โอเค
ดาวไม่ต้องไม่ต้องลูก
สวยงามค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอารถต้องครับอ่ะ
ลุงบน action
น้องดาวไม่ต้องเลย
ลุง
น้องดาวไม่ต้องอิจฉาเลย
เออบน
เออนั่นนั่น
อ้าวพี่น้อง
สาธุ
บนบน
วิ่ง
บน
ดาวลุกมา
ถ่ายมาอย่างนี้มันเห็นบ้านด้วยครับนี่ถ่ายตรงๆนี่
บนยกยกลงให้แม่ด้วยเออบน
สาธุเฮงๆสุขภาพแข็งแรงเอาโรคภัยไข้เจ็บหายสาธุ
อ่า ต่อยกไปยกไปยก
สาธุสาธุ
ไปไปตามลงตามลง
เบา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  เบาลูกเบา
เออ
ขอบคุณมากค่ะสาธุสาธุ
เอาตกลงจะรอดใช่ไหม
ยังไม่มาคนเรา น้องช้างมิติใหม่อีกแล้วมีสองเชือกนี้แหละโอ้ยทำอะไรก็พิสดารกว่าคนอื่นเขา
ร้อยมาลูก
ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เอาถอยถอย
เอ้ย ร้อยมาลูก
ถอยได้ถอยถอย
เออเอา
เอาเอาเจ้าฮะ
เอาเอา
เอาเลยครับมาพร้อมตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็
เอานั่งลง
ปรารถนาเอาแล้วก็ รอดไปเลยรอด
เดี๋ยวค่ะทีละคนค่ะ
เอาครับผมเอา ต้องรีบครับเอา
เดี๋ยวค่ะให้พี่น้ำใจได้สามรอบก่อน
เอา
มาสามรอบ
เอานี่
หนึ่งรอบแล้ว
เอาอะไรครับ
คอยหมดเคราะห์คอยหมดโศกคอยหมด
เอานี่
ภัย
เอานิ่งเออ
โรคสัพภัย
เออเอานิ่งเออ
เป็นไร
เอา เอานิ่ง
รอดหนึ่งได้สองนะคะรอดครั้งนี้นะคะคุ้มค่ามากเลยได้ทั้งพ่อทองและก็น้องดาวไปด้วยเลย
เอานิ่ง เอา
เย้สามรอบแล้วสาธุปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะให้ อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
รอดไปเลยครับ
อ่า
ผ่านไปเอานี่
ก้มต่ำๆนะเคน
ก้มต่ำครับก้มไปครับเอาไปเลยครับผม
ไปเลยค่ะบ่ต้องย่านค่ะไปเลยตั้งจิตอธิษฐานหลอดไปเลยค่ะอันควนสร้างเพิ่นเบิงให้ดูแลให้อยู่ค่ะบ่เป็นหยัง
เอาลูก เอา เอา
<laughs>
ลูกสาวค่ะ
ค่ะ
เออเอาเออ
มีลูกสาวคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ ลูกชายคนโตนี่คือลูกสาวคนเล็กนี่
อ๋อมีลูกสองคน
เอานิ่ง
ค่ะตั้งจิตอธิษฐานหลอดไปเลยค่ะบ่ต้องย่านเพิ่นเบิงให้อยู่ค่ะเพิ่นดูแลให้อยู่
เออ
ใช้รองเท้าอย่างนี้แม่ไม่ได้ใช้หัวเข่า
มันลูก
รอดได้
เอานี่เอา
อ่าตัวเล็กอยู่ไปได้ไปได้
รองเท้าแตะพี่เคนไหมมันจะได้เตี้ยหน่อย
แต่พี่เคนเนี่ย
เอายืดดิของมันต่ำ ของมันต่ำ เอายืนดีๆลูก มาครับเอานี่
สิไปเบียดพ่อท่องไว้เด้
ไปเลยครับผมเอาเออ
เพิ่นอาศัยพ่อท่องเพิ่นไปลูกไป เด้อหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญ ให้เจริญรุ่งเรือง
โรคสัพภัยเคราะห์เสนียดจัญไรพยาช้างใหญ่ไพศาล
เอา เอานี่
เอา
เอา เอาไปเลยครับผมเอาเพื่อน เอาเอาไปเลยครับไปเลยครับ
มาไปเลยครับ
<laughs>
เอามันมันจะได้ไหมไหมเอาตั้งดีๆมาลูก เออเอา
อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงบ่เป็นหยังค่ะเป็นหยัง เออ
ไปเลยครับผม
เอาไปมาหน่อยไปรีดีพอเห็นเลย
<laughs> สามรอบแล้วค่ะ
แน่เอายามาให้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะกำลังมากันอยู่ค่ะ
น้อง
ค่
เดี๋ยว
ลูกสาวถ่ายรูป
ะ
รถย่าอีกคันนึงค่ะ
ไหมนี่
ลูกสาวนั่งงาถ่ายรูปไหมคะ
น้องหนูจ๊ะ
ยืนคนละข้างกับเอาไปลูกเหมือนคุณแม่หน่อยไหมคุณแม่ไม่
ดู บนดาวบน
บื้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะเทียบบารมีพ่อ
ต้องกลัวหรอก
ห้าสิบสอง
ท่องอีกดาวเอ้ย
เฮ้ยเอาบนมองกล้องไม่มองก็ไม่พอ
มองกล้องพี่แนทถ่ายอยู่นู่นแหม
แล้วกับพี่ดาวล่ะกับน้องดาวล่ะเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะ
ได้งั้นขอถ่ายกับน้องดาวด้วย
น้องได้อีกทีก็ได้เลย
อ่ะยืนอยู่ตรงนี้บน
เอา
ยืนข้างพ่อตัวนั่นแหละบน
เอาเอา
บนบน
หนูหนู
บน
มา
ได้
เอา
มาชูเงินก่อน
เฮ้ยเอาบน
ชู
เอา
นี่ ได้
ยกงวงละลอลูกยกงวงละลอ
ให้เห็นให้เห็นสองสองตัวเลยไหมปันให้เห็นสองตัวเลย
บน
อ่ะ
บน
ดู
ยิง บน
โอ้ชูได้ได้ได้
บนบน บนเออเอา เออเอา
ค่ะ